สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกดวงของแม่หมอคนสร้างกำลังใจทุกๆคนนะคะ วันนี้แม่หมอคนสร้างกำลังใจจะมาดูดวงนะคะ Pick a Card ในหัวข้อเรื่อง ควรรอหรือควรพอแค่นี้ หลายคนคงอยู่ในความสับสนของความสัมพันธ์ ไม่รู้ว่าตอนนี้คืออะไร ไม่รู้ว่ามันจะเป็นไปในทิศทางไหน และไม่รู้ว่าควรจะรอหรือควรที่จะพอแค่นี้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้แม่หมอจะมาช่วยทุกคนนะคะ ให้ ตัดสินใจได้รวดเร็วยิ่งขึ้น และถูกต้องกับสถานการณ์มากขึ้น ก่อนอื่นนะคะ ลูกดวงที่เข้ามาแล้วตั้งจิตให้แน่วแน่ มีไพ่ทั้งหมดสามกองนะคะ ให้เราเลือกกองที่เป็นตัวเรามากที่สุด เลือกกองที่เราอยากจะให้เป็นคำทำนายของเรามากที่สุด แล้วแม่หมอจะไปเริ่มกัน และไปฟังคำทำนายของไพ่กองนั้นๆได้เลยนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ ถ้าถามว่าควรรอหรือพอแค่นี้ ไพ่บอกพอแค่นี้เถอะ ถ้าเกิดเรารู้ถึงความเป็นจริง เรามองภาพความเป็นจริงแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างมันจบไปแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้ดีไปแล้ว สิ่งที่มันเกิดเป็นแบบนี้เพราะอะไร เพราะระยะเวลา เพราะความเปลี่ยนแปลง ทุกอย่างในโลกนี้ล้วนมีการเปลี่ยนแปลง จะเปลี่ยนแปลงมาก เปลี่ยนแปลงน้อย สุดท้ายมันก็คือการเปลี่ยนแปลง คำแนะนำที่อยากจะให้คือสิ่งที่ดีรอคุณอยู่ในอนาคต ไม่ได้แปลว่าสิ่งที่คุณรออยู่มันไม่ดีนะ แต่บางทีมันไม่ใช่ มันไม่เหมาะสมกับตัวเรา เราก็ต้องเดินไปข้างหน้า นะคะ ถามว่าสิ่งรอบข้างเป็นอย่างไร แน่นอนความสัมพันธ์ที่คุณรออยู่แบบนี้ทำให้คุณเหนื่อย ทำให้คุณท้อ ทำให้คุณทรมานหมดแรงอย่างแน่นอน ผลสุดท้ายคุณก็ต้องจบความสัมพันธ์อยู่ดี เพราะสิ่งที่มันผิดพลาดไปแล้ว สิ่งที่มันหมดไปแล้ว สิ่งที่มันไม่เหลือเยื่อใยแล้ว มันไม่สามารถกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ ถ้าจะให้แม่หมอสรุปให้เข้าใจง่ายๆเลย ก็คือคนที่เลือกไพ่สำรับนี้ ไม่ควรที่จะรอความสัมพันธ์ครั้งนี้ เพราะความสัมพันธ์ครั้งนี้มันได้จบลงแล้ว คนที่เรานึกถึงอยู่ณตอนนี้ เขาไม่ได้มีความรู้สึกดีๆกับเราเลย ผลสุดท้ายต่อให้เราพยายามแก้ไขเท่าไหร่ มันก็ยังจบเหมือนเดิม จงกลับมารักตัวเอง จงกลับมาเห็นคุณค่าในตัวเอง แม่หมอเชื่อว่าคนที่เลือกไพ่สำรับเนี้ยรู้ว่าควรที่จะหยุดแค่นี้ แต่อีกใจหนึ่งมันก็แอบเห็นว่าเฮ้ยเผื่อมันจะเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นเรากลับมารักตัวเองเถอะ แล้วก็เดินไปข้างหน้าอย่างสง่างาม ไม่ต้องมาคอยเดินทีละนิดทีละนิดเพื่อที่จะมาหันหลังมาเจอใครสักคนหนึ่ง เพราะมันจะทำให้เราไปข้างหน้าได้ช้าขึ้น หากวันนี้คุณพร้อมแล้ว แม่หมอแนะนำว่า move on ได้แล้วนะจ๊ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่สำรับนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้นะ ต่อมาสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ สำหรับไพ่สำรับที่สองควรรอหรือพอแค่นี้ เอาจริงๆรอได้ค่ะนะคะ ถ้าคุณยังรออยู่รอได้นะคะ เหตุผลที่ยังรอได้แปลว่าอะไร เพราะมีเกณฑ์มีโอกาสที่คุณจะได้ปรับตัวได้สานสัมพันธ์นะคะ ได้กลับมาเหมือนพูดคุยกัน ว่าเอ๊ะที่เป็นอยู่ตอนนี้คืออะไร ปัญหาที่เกิดขึ้นจริงๆ และคุณควรที่จะแก้ไขเพื่อให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นคืออะไร คือความสนุกสนาน บางทีความสัมพันธ์นะตอนนี้มันดูจืดชืด มันดูไม่มีอะไร มันดูแบบว่าอึดอัด มันเลยทำให้ความสัมพันธ์ดูจะ สับสนนิดนึงว่าควรไปต่อหรือพอแค่นี้ แต่หากใครที่ฟังและเลือกไพ่ชุดนี้ บอกเลยว่าคุณมีโอกาส สิ่งที่คุณควรปรับคือ หาอะไรคุยที่มันสนุกสนาน หาอะไรคุยที่มันมีความสุขนะคะ หาอะไรทำที่มันรู้สึกว่าผ่อนคลาย อย่าคุยแต่เรื่องเครียด อย่าคุยแต่เรื่องจริงจังมากเกินไป ไพ่บอกว่าคุณต้องเป็นคนลุกนะ คุณลุกได้เลย คุณพยายามพูดเรื่องตลก คุณพยายามที่จะแบบ ชวนเขาทำกิจกรรมได้เลย นะคะ อย่าปล่อยให้โอกาสหลุดลอยไป สุดท้ายแล้วไพ่บอกว่าอะไร ไพ่บอกว่าบทสรุปของคนที่เลือกไพ่ชุดเนี้ย คุณมีโอกาส ณ ตอนนี้ที่คุณฟังคลิปนี้อยู่ คุณยังมีโอกาส อย่าปล่อยให้โอกาสหลุดลอยไป หากคุณยังรู้สึกสับสนต่อไปหลังจากคุณฟังคลิปนี้ สุดท้ายแล้วโอกาสมันก็จะล่วงโรยไป สุดท้ายแล้วโอกาสมันก็จะหายไป ไม่มีโอกาสไหนที่อยู่กับคุณตลอดเวลา ไพ่บอกแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นคนที่เลือกไพ่กองนี้ยินดีด้วยค่ะ คุณมีสิทธิ์ได้ไปต่อ คุณยังรอได้ แต่การรอต้องลุกด้วย ต้องแก้ไขด้วย ด้วยการแฮปปี้สนุกสนาน ชวนเขาคุยในเรื่องที่สนุก ดูซิว่าเขาชอบเรื่องอะไร ชวนเขาคุยเรื่องนั้น เขาชอบกินหมูกระทะ ชวนกินหมูกระทะ เขาชอบไปนั่งกินกินเหล้าจิบไวน์ก็ชวนเขาไปกินเหล้าจิบไวน์ เขาชอบพูดเรื่องรถก็คุยเรื่องรถ เขาชอบพูดเรื่องฟุตบอลก็ลองชวนเขาคุยเรื่องฟุตบอลดู จะช่วยทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ดียิ่งขึ้น แต่ย้ำนะไพ่บทสรุปยังบอกว่าถ้าคุณไม่แก้ไขโอกาสก็หลุดลอยนะ เพราะฉะนั้นหากคุณอยากจะทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น อย่าปล่อยให้โอกาสนี้หลุดลอยไปนะจ๊ะ ก็ยินดีด้วยสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สอง คุณยังมีโอกาสได้ไปต่อนะคะ ต่อมาคนที่เลือกไพ่สำรับที่สามนะคะ ถามว่าควรรอหรือพอแค่นี้ เอาจริงรอได้นะ ยังรอได้นะคะ ถามว่าแล้วเหตุผลอะไรทำไมช่วงนี้ถึงได้อยู่ในสภาวะอึดอัด เป็นเพราะตัวเราเอง ที่คิดมาก ที่กังวล มันเหมือนเรากลัวค่ะ เรากลัวเขาคุยหลายคน เรากลัวเขานอกใจ เรากลัวเขาอย่างนั้นอย่างนี้ ไพ่บอกว่าไปให้สุด อย่ากลัวหรือกังวลว่าจะต้องโดนหักหลังหรือ โดนเขาโกหกมากเกินไป บางครั้งเนี่ยคนเรามัน มันจะให้ไม่โกหกเลย มันก็เป็นไปได้ยาก เพราะฉะนั้นเราเลือกมองสิ่งดีๆดีกว่า อะไรที่เขาพยายามที่จะไม่ได้บอกเราหรือปิดบังเรา ถ้ามันไม่ได้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ หรือไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์แย่ลง บางครั้งเราไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่อง เรื่องส่วนตัวของเขาบางครั้งเขาไม่อยากที่จะพูด เราไม่จำเป็นจะต้องไปซักไซ้หรือรู้ทุกเรื่องของเขา ไพ่บอกแบบนี้ นะคะ สถานการณ์โดยทั่วไปมันอยู่ในภาวะที่ต้องซ่อมแซมความรู้สึก นะคะ อยู่ในสภาวะที่ต้องซ่อมแซมความรู้สึก คือความสัมพันธ์ครั้งนี้ถือว่า toxic ไหม toxic แต่มันยังมีโอกาสที่จะแก้ไข ความสัมพันธ์ครั้งนี้สิ่งที่มันทำให้แย่จริงๆ คือความระแวงความไม่ไว้ใจ เมื่อเรามาซ่อมแซมดูแลความรู้สึกของตัวเราว่าโอเคเราจะโฟกัสแค่สิ่งดีๆ เราจะโฟกัสแค่ความรู้สึกดีๆที่มีให้กัน นะคะ แล้วเราจะ เดินไปข้างหน้า เรื่องบางเรื่องที่บอกอาจจะมีผิดพลาดไปบ้าง ก็ให้โอกาส หรือเรื่องบางเรื่องเขาอาจจะปิดบังเราบ้าง เราก็ไม่จำเป็นจะต้องรู้ทุกเรื่อง ไพ่บอกว่าคุณยังไปต่อได้ คนคนนี้ที่คุณนึกถึงคิดถึงอยู่เนี่ย มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ ถ้าตอนนี้เขาเป็นคนรักเป็นครอบครัวก็ให้โอกาสซึ่งกันและกัน เขามีโอกาสกลับตัวเป็นคนดี แต่หากคนที่คุณนึกถึงเป็นคนคุยนะคะ เป็นอะไรก็ตามแต่ที่คุณเหมือนเพิ่งเริ่มความสัมพันธ์ มันอาจจะต้องใช้เวลา นะคะ ถ้าเกิดคุณให้เวลากับมันและลดความคิดมากลง แม่หมอเชื่อว่าคนที่เลือกไพ่สำรับนี้มีโอกาสที่จะพัฒนา สูงมากนะคะ ก็ลองดู ส่วนถ้าเกิดใครคิดถึงแฟนเก่าคนรักเก่าอยู่ มีโอกาสที่จะวนกลับมานะคะ มีโอกาสที่จะวนกลับมาให้เราได้เริ่มต้นใหม่ นะคะ การเริ่มต้นใหม่ อย่าคิดแค่ว่าแฟนเก่ากลับมาแล้วดีใจแล้วเริ่มต้นใหม่ เราต้องแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดในอดีตด้วย โดยเฉพาะสิ่งที่มันยังทิ่มแทงใจ ถ้าเราเลือกที่จะให้อภัย ไพ่บอกว่าเราก็ควรที่จะให้อภัย อย่าไปฝังลึก อย่าไปจดจำ ย้ำว่าถ้าเกิดคุณรออยู่ แล้วคุณอยากที่จะให้อภัยเขา และให้อภัยตัวเอง จงให้อภัยและลืมความผิดพลาดในอดีตแล้วเริ่มต้นใหม่ นี่คือความสัมพันธ์ที่จะพัฒนาได้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้คนที่เลือกไพ่กองนี้ด้วยนะคะ ก็ถือว่าไม่ได้แฮปปี้มากนัก แต่สามารถที่จะไปได้นะคะ ก็เอาใจช่วยละกันนะคะ อ่ะ เป็นไงบ้างสำหรับคนที่เลือกไพ่แต่ละกอง ไม่ว่าคุณจะเลือกไพ่กองไหนนะคะ ก็ขอให้คุณมีความสุข ไม่ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร ก็ขอให้คุณทำทุกวันนี้ให้มีความสุขนะคะ แล้วเก็บเกี่ยวคำแนะนำของไพ่ยิปซีที่แม่หมอทำนายไปในวันนี้ ไปปรับปรุงไปแก้ไขในชีวิตประจำวันของคุณ แม่หมอเชื่อว่าชีวิตของคุณจะดีขึ้น ไม่มากก็น้อยแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้แม่หมอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ